เมื่อพูดถึงหินสังเคราะห์ที่เอามาใช้แทนหินจริงๆเนี่ยนะครับอุ้ยมันมีหลากหลายประเภทมาก ผมต้องบอกโดยเฉพาะสมัยนี้นะ หินสังเคราะห์เกรดแบบห่วยๆแบบห่วยห่วยทุเรศเลยก็มี และแบบแพงๆแบบแพงแบบสุดลิ่มเลยก็มี คือกลายเป็นว่าเฮ้ยสมัยนี้กรรมวิธีการผลิตมันผลิตออกมาเนี่ยแทนที่ว่าจะเอามาทดแทนธรรมชาตินะซึ่งเอามาทดแทนธรรมชาติได้แหละถูกต้อง แต่ว่ามันมี วัตถุประสงค์มากกว่านั้น สมมติว่าถ้าเราอยากจะได้ความรู้สึกแค่เป็นหินนะเอามาดูสวยงามดูหนักๆดูแล้วเหมือนหินนะ คือวัสดุหินที่เอามาพิมพ์ลายโอ้โหแบบบางทีผมเห็นแล้วยังงงเลยเหลือตารางเมตรละพันกว่าบาทอย่างเงี้ยซึ่ง เอามาเนี่ยมันก็พอได้นะแต่ก็รู้สึกว่ามันดูเฟกดูไม่ธรรมชาติ แต่ก็ยังหนักได้ความรู้สึกว่ามันเป็นหินดีกว่าที่ใช้ลามิเนตลายหินบางอันเนี่ยนะฮะอันนี้ต้องดูที่ความเหมือนนะแต่พอเราต้องบอกว่าเป็นหินสังเคราะห์ที่ เอามาใช้แทนหินจริงๆได้ดีเนี่ย โอ้โหตารางเมตรหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นนะเอาอย่างหินควอตซ์อย่างเงี้ยหินควอตซ์เนี่ยนะถ้าคุณเอามาใช้ทำเคาน์เตอร์ครัวโต๊ะอาหารเนี่ยคุณทำไวน์หกคุณไม่ต้องสนใจเลยนะมันไม่ซึมไม่ระคายผิวอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้หินอ่อนหินแกรนิตเนี่ยนะอาจจะยังมีกระเทือนบ้างโดยเฉพาะหินแกรนิตสมัยนี้ฮะหินแกรนิตดำจีนนะใครใช้แล้วสีตกยกมือคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะฮะผมตกใจมากๆเลย <laughs> ด้วยสมัยนี้นะดำจีนพอบอกของจีนเนี่ยความรู้สึกมันห้ามไม่ได้นะที่จะคิดว่าเฮ้ยของมันได้คุณภาพหรือเปล่านะทั้งที่ปัจจุบันเองนะ เรียกว่า World Factory เนี่ยหรือโรงงานทั่วโลกเนี่ยมันไปอยู่ที่จีนกันหมดแล้วมันมีตั้งแต่ของแบบห่วยยันของแบบโคตรดีเนี่ยของเทพๆก็โรงงานจีนนะฮะนะเราปฏิเสธไม่ได้หรอกเราจะไปเจอโรงไหนแต่พอพูดที่จีนขึ้นมา <laughs> มันก็ยังค้านความรู้สึกนั้นอยู่นะเอาละครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังเลือกวัสดุตกแต่งนะเอามาทำ top นะทำเคาน์เตอร์ปูพื้นที่เป็นหินนะหินสังเคราะห์อาจจะมีราคาที่สูงนะสำหรับตัวดีๆนะแต่พูดถึงการใช้งานความทนทานและโอ้โหเยี่ยมเลยครับ